หมอหื้อปี้นะ หมอหื้อปี้
ฮู้นะ
แม่เจ้า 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 หยังกั๋นนี่ ฮะ ออกไป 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 ปี้ ปล่อยปี้ ปล่อยปี้ อินดูปี้อะ จะปล่อย บ่ปล่อย ฮะ
แม่ก็งูกับเจ้า
แม่น แม่คบหื้อตั๋วมีสติ ผ่อลอ ผ่อปี้ขาเวอะขาว้าปู๊นแน่
ลูกเกิดมาจากต๊องหมากะ แม่บ่เกยฮักกับเจ้า ฮักกาสะลองกะ
ฮะ ฮะ ฮะ
แม่บ่ฮักกับเจ้า แม่ฮักกาสะลองคนเดียว
แม่ฮักตั๋วนะ
ถ้าแม่ฮักจริง แม่ต้องมาคบขอกาสะลองเลย
บ่คบเจ้า
เร็วๆ แม่บ่คบกาสะลองเลย
เขาว่าเจ้า ซ้องปีบเอามา เอาผ้ามา ซ้องปีบ